กลับมาติดตามข่าวสารกันต่อกับอีสานวันนี้ครับพาไปทางจังหวัดมหาสารคามครับ จังหวัดมหาสารคามมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนและองค์กรที่ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนของจังหวัดมหาสารคาม เนื่องในงานวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ อยู่ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับ นายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดงานและมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนครับ และก็องค์กรที่ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนของจังหวัดมหาสารคาม เนื่องในงานวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิดพลังเยาวชนไทยร้อยดวงใจจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา องค์ราชามิ่งขวัญชาวไทยครับ
ค่ะ โดยในงานก็มีหัวหน้าส่วนราชการ สภาเด็กและเยาวชนจาก สิบสาม อำเภอ เครือข่ายนักเรียน นิสิตนักศึกษา หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนค่ะ และก็คณะบริหารสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดมหาสารคามเข้าร่วมค่ะ เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาเจ้าของค่ะ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม เปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชน มีพื้นที่ในการสร้างสรรค์ และก็เฮ็ดกิจกรรมจิตอาสาที่เป็นประโยชน์ค่ะ และก็บทบาทหน้าที่ของเจ้าของในสังคม รวมไปถึงการเป็นสื่อกลางในการประสานงานกับเครือข่าย เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการขับเคลื่อนงานด้านการส่งเสริมทักษะชีวิต และก็ทัศนคติเชิงบวกในการดำเนินชีวิตค่ะ สามารถป้องกันเจ้าของจากภัยอันตรายต่างๆ ที่สิเกิดขึ้นในสังคม แล้วก็เป็นแกนนำในการแก้ไขปัญหาในสังคมให้ลดลงได้พร้อมค่ะ อันสิเป็นแรงพลังนะคะ ในการพัฒนาชาติบ้านเมืองต่อไปในภายภาคหน้าค่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้เด้
อืม
มีเพลงเพลงหนึ่งเคยได้ยินแต่น้อย
ครับ วางได้น้องแน่น
เยาวชนเป็นคนของวันข้างหน้าเพิ่นว่า
อืม
ม่วนบ่
เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าอ่า
<laughs> เพิ่นว่า แม่นก็คือผู้ใหญ่ก็สรรหาคำมาเอิ้นน้องๆหนูๆ
ครับ
โตน้องๆหนูๆเองก็ต้องพัฒนาเจ้าของ
อืม
แล้วทุกมื้อนี้สื่อโซเชียลมันหลาย เพราะนั้นต้องดูแลเจ้าของนำเนาะค่ะ
ครับ อืม